ทักทายกันเข้าครัวกันเนาะกับครัวคุณ Somboon Ann Family จ้ะทุกคนจ้าวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคน เหนื่อยหลาย เฮ็ดขนมปังกระเทียมจ้ะอันนี้ คนไม่ได้ทำให้ดูเนาะ มีเนยเค็มจ้ะแล้วก็ กระเทียมแล้วก็เป็น ผักชีฝรั่งจ้ะ นี่ก็ ไม่ใช่ผักชีฝรั่งกระเทียมแล้วก็เนยเค็ม3อย่างจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะเป็นขนมปังธรรมดาเลยแหละ เป็นขนมปังลุฟต์แบบนี้จ้าทุกคน ทำเยอะเหมือนกันเนี่ย ให้มันซึมเข้าไปข้างใน โอ้ยขออภัย เอาให้หมดเสียดายจ้ะ เป็นอย่างดอก ได้6ชิ้นจ้ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบจ้า โอเคจ้ะ อบไปจ้ะ จ้าทุกคน ทำขนมปังกระเทียมไปแล้วเนาะก็ใส่เตาอบแล้วเนาะทุกคนก็เดี๋ยวมาทำ พาสต้าเนื้อกันต่อเนาะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเนื้อวัวจ้ะเนื้อวัวนี่ หมักด้วยน้ำมันพืชนิดนึงนะเผื่อให้มันนุ่มใช้เวลานิดนึงจ้ะทุกคน เนื้อวัวจ้ะพาสต้าเนาะ หัวหอม กระเทียม ผักชีฝรั่งชีสเกลือพริกไทย พริกไทยดำแล้วก็ ครีมสำหรับทำอาหารน้ำมันสำหรับ ผัดนะทุกคนไปลงมือทำกันจ้ะ เราต้มพาสต้าก่อนเนาะ พาสต้าใส่น้ำมันพืชกับเกลือลงไปแล้วจ้ะ ใส่ไป เดี๋ยวเราผัดเนื้อไว้ก่อนนะทุกคน น้ำมันนิดนึง เหมือนเดิมจ้ะ ปิดปากปิดจมูก <laughs> ใส่ลงไปจ้ะ ร้อนไม่ร้อนก็ใส่ไปจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงนะ พริกไทยดำ เดี๋ยวได้แบบนี้แล้วเราตักพักไว้ก่อนนะทุกคน ได้แล้วค่ะ ต่อเลยค่ะ มันนิดนึง ผัดหัวหอมจ้ะ ผัดไปก่อนค่ะ น่าจะได้แล้วนะ
ได้ครับ
ได้แล้ว ใส่กระเทียมนะ ใส่เนื้อลงไปเลย ครีมสำหรับทำอาหาร เราจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน ปรุงรสเลยนะ โอ้ยตะกี้ลืมนี่ใบไทม์ ผงไทม์อันนี้เป็น พริกไทยดำ เกลือ มีไหมไทม์แทมหมดแล้ว
อะไรนะ
ผงไทม์
ทีมยัง
อ่ะทีมหยาง
ทีม
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเรา นี่ไปให้เนื้อสุกนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ให้อเล็กชิมแล้วรสชาติอเล็กบอกว่าได้แล้วพาสต้าเราก็ได้แล้วพอกินไหมเนี่ย ไม่ได้ทำห่อนะเนี่ยให้ทำกินเฉย
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมี
ๆนี่ขนมปัง
ครับ
อเล็กอยู่บ้านนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้พักเลยลูกอะ ลูกไม่ได้พักเลยทุกคน มันจะมีสอบไงแล้วเมื่อคืนน่ะไปทำงานมา ไปทำงานมากับ ตี 2ได้มั้งหยอง
อืม
แม่บอกแม่เปิดเสียงโทรศัพท์นะหยอง ถ้าเข้าบ้านไม่ได้อะไรไม่ได้ก็โทรหาแม่ได้ยินอยู่
อืม
เขียบเอ้ยแม่จะไม่เรียกเด้อ กูก็เมื่อยกูเนาะ เฮ็ดให้กินแล้วต้องเอิ้นให้กินอีกบ่เอาเด้อ
ไม่ใช่ฝรั่ง
ชีส เอาใส่จานเลยปะลูก ใส่นี่ให้หมดจ้ะ อาหารก็จะประมาณนี้จ้ะพอได้เนื้อก็ได้ติดต่อกันเราก็จะตายกับเนื้อเดทเนาะ แง่หูดังขึ้นมาได้เนื้อนี่ พอคิดไม่ออกก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ลูกกินจ้ะ พอคิดออกก็เมนูเนื้อ ที่เราไม่ได้ทำบ่อยเมนูเนื้อเพราะว่ามันแพงเนื้อ กิโลแล้วอย่างดีเลยกิโลตั้ง 400-500 600อันนี้ซื้ออย่างถูกมากิโลละ199 <laughs> มันก็จะเหนียวนิดนึงเนาะหยองเนาะ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรลูก
เอา
When you seem so disappointed.
กินตามกำลังอะนะพี่น้อง <laughs> วันนี้เนื้อน้อยกว่าวันนั้นนะ
Åh, 45 minuter.
โอเคจ้ะทุกคนจ๋าเสร็จเรียบร้อยจ้ะพาสต้าเนื้อของหนุ่มๆเนาะไป มากิน ใครเอามากเอาน้อย ตอบ
Jagเอาเยอะมาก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  Mer kött.
ชดไม่เยอะวันนี้
Jag behöver mer kött. Visst jag behövde äta mer kött.
พอไหมเอาอีกไหม
Ja, det där är bra.
Jag skojar inte. Oh. Jag också. Jag har inte så mycket kvar. Dela upp det då.
Ja, jag kan ta mer.
Absolut. Ja, det har du inte.
จ้าทุกคนมื้อค่ำวันนี้เนาะจ้าของหนุ่มๆเป็นพาสต้าเนื้อเนาะของเราเป็นตำไทยจ้ะ มีขนมปังกระเทียมด้วยโอเคจ้ะทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้า
Det bara låt mig äta. Men du sa ju det, jag tar det sen.
ว่าง กินอะไรก็กินไปง่ายๆวันนี้ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะวันนี้
อ้าว คนเป็นใคร
ผมเป็นใคร
คน
คนเป็นใคร
คนนี้เป็นใคร
คนนี้เป็นใคร
ครับ
อ๋อคนนี้เป็นใคร
อร่อยจัง
อร่อยจัง
มันจะกระจีหู
จักรจีหู คืออะไรอะจักรจีหู
คืออะไร
Va?
ครับนี่
Mm. Asgott. Aroma. Ja, bra.
กิน ไป
Jag hade kunnat äta en hel skål bara pasta.
Mm. Och pastasås.
Pastasås.
อร่อย
Ja, jag såg det.
อร่อยแล้วหยอง กินครีมกับเขาก็ไม่เป็นกินชีสกับเขาก็ไม่เป็นก็อร่อยเนาะ
อะไรก็ไม่เป็นหยอง
<laughs> คักเนี่ย เอาแบ่งเอาเดี๋ยว ตัวเองเอาช้อนมาตักเนื้อแล้วก็จะมากินกับแม่ไม่ได้นะ แบ่งเอา ตำไทยอเล็กกินอยู่แต่ตำปลาร้าอเล็กไม่กิน <laughs> ได้มะละกอมา ก็เลย กินสักหน่อย
ไอ้งี้
แค่นั้นเหรอ ไม่รู้มันเผ็ดหรือเปล่า
ครับ
ตักเอา ลองกินดูไอ้ ขนมปังยูเครนดู
Ska testa lite sås på det.
เททิ้งเลย
Kolla på sådär för. Frivilliga, eller hur?
อ้าวทำไมไม่ลองกัดดูก่อน
อืม
ไปใส่ซอสก่อน
อร่อยมาก แล้วผมก็บอกไหมถ้าใช้
อืม
ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์มันจะออกมันก็อร่อย
มันก็อร่อยละ
Ja. Ja, jättebra.
แต่วันนี้ก็มีอันนี้ก็ใช้อันนี้
Frals. Är fralsen slut nu eller?
Ja.
Köpte dem idag liksom. Mhm.
เข้ากันบ่
เข้ากัน Vi är sammen i allt som pepper och salt.
อืม ชิมตำไทยไหม
ปะไม่ค่อยอร่อยเลย
อ้าว
<laughs> ไม่รู้ขาดอะไร
ขาด
ความอร่อย
ขาดแมทธิวชิม
ไม่ใช่แมทธิวไม่ชิม
ถ้าแมทธิวชิม
ขาดพริก
จะรู้ว่าขาดอะไร
อุ้ยเผ็ดเผ็ดแล้ว
ขาดมะนาว
ขาดน้ำตาล
ขาดอะไร
มันแต่ว่ามันอร่อยดี
ผงชูรส
ผงชูรส ไม่ได้ใส่อะ
น้ำมะขาม เปียก
ขาดผงชูรสเหรอไม่ได้ใส่ <laughs> ไม่มี
อ้าว
ทุกคน เมื่อวานพูดเรื่อง ผมของผม
ฮะ
พูดเรื่องผมของผม
ผมของผม
ผมของผม
เอา
ว่า สีมันออก เหมือน ถ้ามีเสื้อสีชมพูใช่ไหมเราก็ซักหลายรอบ
ซัก
มันจะ
สีมันจะซีด
มันจะซีดมันจะ
สีมันจะ
ไม่จืดมันจะไม่มันจะจืดทุกคน
สีมันจะจืด
มันจะไม่เข้มข้นมันจะจืด
<laughs> สีมันจะซีด
ครับ
ก็บอกว่าซีด
ครับ
ช่างมันเถอะอย่าไปทำนะทีเนี้ย ให้สีดำมันขึ้นอ่ะ
อืม
มันไม่ดีหยง
อืม
มันไม่ดีหยงตอนอเล็ก25ผมก็ไม่มี
ใช่
อ้าวผมจะไม่มี ไม่ใช่เรื่องว่าทำสีเรื่องว่าติว
เรื่องว่า
ติวแต่คนมันพูดแต่เฟรติว
อ๋อ ไม่ใช่เพราะทำสีผมผมจะไม่มี ติวข้อสอบผมจะหาย <laughs> มันเครียดไง
อืม อืม
ก็เรียนวิชาหนึ่งก็สอบเนาะ เดือนหนึ่งสอบเดือนหนึ่งสอบแล้วตัวเองทำงานไปด้วยอ่ะ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันก็หนักนิดนึงนะติวข้อสอบอีก
ครับ แต่ผมชอบแบบนี้ทุกคนไม่ใช่ มันสเตรสทุกคน
มันรีบเร่ง
แต่ว่าทำแค่เรียนไม่ได้ทุกคนมันต้องแบ่งออก
ทำหลายอย่าง
ทำอะไรอ่ะ มันไม่รู้
แล้วก็แรงก็ได้เงินนิดหนึ่งก็ดี
ได้เงินนิดหนึ่งก็ดีครับ
อือฮึ
ก็ดีแล้ว
แต่ว่า2 อาทิตย์นี้มันเยอะมาก
ได้เงินเยอะมากเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ ใน มันมีกิจกรรมเยอะมาก also
อืม ก็ได้ทำงานบ่อย
ใช่
อืมพาสต้าน่ะเคี้ยวหน่อยหยอง
คิวครับ
ฉีกกะลิตอ่ะ ฮะสเวลกันมาเอียงกล่อง
Ja.
ย้อยก็เดี๋ยว
อเล็กมีฝันเยอะแต่ว่าเขาไม่ใช้ฝัน
เขาไม่เคี้ยวข้าว
เขาไม่ใช้ฝัน
เขาไม่ใช้ฟันในการเคี้ยวข้าวเลยเนาะเขามีฟันเยอะ
รู้ใช่ไหมเพราะว่า
ถ้าไม่ใช่ฝันทำไมต้องมีฝัน
รู้ทำไมมะ
หมอมา
เอามะ
อยากรู้ทำไม นะ
นะ
อยากรู้ทำไมมัน อยาก
อยากรู้ทำไม
ครับ
พูดสิก่อนพูดก่อน
อยากรู้ทำไม เพราะว่า
คืออะไรเดี๋ยวก่อนจะพูดอะไร
ทำไมผมไม่เคี้ยว
อ๋อทำไมไม่เคี้ยวข้าว
เพราะว่า
อยากรู้ทำไม
เพราะอะไร
ทำไมอเล็กไม่เคี้ยวข้าว
เพราะว่าตอนผมอายุอย่างนี้
อืม
กินโจ๊ก
กินโจ๊ก
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องเคี้ยว
ใช่
กลืนไปเลย
ครับ
เหรอ ตอนเป็นเบบีเหรอ
ครับ
อ๋อ
ดูเขาเก็บเนื้อไหม
เขาเก็บเนื้อไว้กินสุดท้าย
ไม่ใช่เก็บเนื้อ
โอ้ยเนาะ
แล้วพาสต้าเขาไม่เคี้ยวเดี๋ยวบักเหงกจะลงหัวอเล็กซ์ ถูกกลิต แมทธิว
น้องก็ไม่ทำ
ไม่ยุ่งเสียหาร ดูคลิป ดูไป ไม่โกหก
Mm.
เขาอิ่มกันหมดแล้วเหลือ เจ้าของคนเดียวขี้โม้
Tror att jag kan det där.
เหลือจาก ของ
Tror att jag kan grejerna.
เอาอันนี้ทุก คน
Inte bara vad jag säger.
อร่อยมาก กินที่บ้านอร่อยมาก
กินที่บ้านอร่อยมาก
ครับ
อเล็กบอกเอาบอกอันนี้เอามาให้ทุกคนดูอเล็กบอกว่าอะไร เอากล่องใหญ่กว่านี้
ครับต้องมิกซ์ต้องสอง
เอากล่องใหญ่กว่านี้
Jag måste behöva större paket. Alltså,
Men utan kräm, tycker jag.
till så här.
เขาไม่มีกะทิ
เขาไม่มีกะทิเขาไม่กินเขาไม่ใส่น้ำตาลเขาไม่อะไร
Jag äter inte dairy product.
Du dricker mjölk!
Just det.
ข้าวโพดมันเริ่มหยองข้าวโพดมันเริ่มหมดแล้ว
Oh, is that a dairy product?
Det är sant.
มันต้องใช้ข้าวโพดกล่องแล้วถ้าเล็กจะเอาอ่ะ
ไม่เป็นไรทุกคนยังใช้ได้ยังกินได้
ยังกินได้
ครับ
แต่ว่ามันจะแพงนิดนึงช่วงนี้ข้าวโพดอ่ะเพราะว่ามันหมดแล้ว
Deer diet.
Det lät fel så bara nej kanske.
เอา
จริง นั่นแหละ
No.
โอเคจ้ะ เสร็จไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะทุกคนมื้ออื่นคิดไหมเมนูสิกินอีหยัง คักแน่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้
Åh!
ไปมหาลัยพรุ่งนี้ไปทำงานพรุ่งนี้
Åh! Jobba.
ทำงานพรุ่งนี้
Allt handlar inte om dig.
วัน
Ingen lust.
ไปทุกคน
Träffa folk göra.
ทุกวันผม ได้ข้อความ
Kolla själv spela.
Nej, jag vet.
ข้อความอะไร
จาก รถที่สั่งอาหาร
รถที่สั่งอาหารคือ
พูดด้วยนะ
ฟุตโดละทำไมอ่ะ
Har du beställt från Foodora?
เออ duบอกว่าอ้าวเราตอนนี้มี50% rabatt แบบนี้
แล้วเราไปได้ฟูดโดรามาจากไหนอะ
ไม่มีแอป
Jag måste spara.
ตัวเองอันนี้แอปเหรอ
ไม่มีแอปครับ
โหลดแอปเหรอ
ครับ
ระวังเขาจะด่า Det har nyheter om att hon har app någonting app och så du får dra från henne var dag i 52 000 kronor.
ไม่ไม่jag har inte betalt någon från min lomma.
Det är ganska mycket pengar.
Jo, nyheterna sådana där jag läser. Ja, försiktig med.
มันทุกวันได้อันนี้ทุกคน
ได้ข้อความ
Vad kostar det att beställa från Foodora?
จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
Beror väl på vad du köper.
ไม่ทำไม ใช่
ไม่ใช่ถ้าเล็กสั่งอาหารหนึ่งอย่างเขามาส่งเขาจ่ายเท่าไหร่50หรือไม่เกินห้าขั้นต่ำ50ขั้นต่ำ50โครน
Vad är det?
Men köper du en Big Mac
ดูโมบิทอละ
Service
อ๋อ service
eller cheeseburgare?
ไม่รู้ไม่ใช่
นะขั้นต่ำ 50โครนมั้งถ้าแม่บอกไอ้นี่
ไม่รู้ เพราะเพื่อนส่งให้ผม
Leverans kostar
เหรอ
Skojar du?
Ja.
โอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะเดี๋ยวพอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบาย
Nej.